มาดูกันต่อข้อที่ 106 ครับ ข้อนี้ครับถามว่าการใช้งานไม่ระบุตัวตนครับเพื่อป้องกันการสอดส่องพฤติกรรมการใช้งานนะครับ หรือว่าการสืบค้นข้อมูลด้วยโปรแกรม Google Search เนี่ยต้องใช้ปุ่มคำสั่งใดจริงๆตัวเว็บเบราว์เซอร์นะครับตัวนี้เขาถามถึงตัวเว็บเบราว์เซอร์ของตัว Google Chrome เนาะไม่แน่ใจว่าตัวอื่นใช้ได้ไหมแต่ว่าหลักการตัวนี้ก็ครับก็คือเป็นอีกโหมดหนึ่งนะครับ เมื่อเราเข้าสู่โหมดนี้เราจะเรียกเขาว่าโหมดไม่ระบุตัวตนครับ หรือว่า Incognito Tab จริงๆโหมดเนี้ยนะครับ มันก็เป็นโหมดปกติแหละ เพียงแต่ว่าเขาเนี่ยจะไม่เก็บข้อมูลของเรา สิ่งที่เขาไม่เก็บคืออะไรครับ เขาไม่เก็บประวัติการเข้าสู่เว็บไซต์ของเรา ไม่เก็บคุกกี้ของเรา ไม่เก็บข้อมูลเว็บไซต์ของเรา และ <coughs> ทุกอย่างครับที่เราป้อนลงไปในแบบฟอร์มเนี่ย ตัวเว็บเบราว์เซอร์เองก็จะไม่ได้เก็บไม่บันทึกประวัติใด ๆ ของเราไว้นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะมีความปลอดภัยในกรณีที่เราอาจจะไปใช้อินเทอร์เน็ต หรือว่าไปใช้เครื่องคอมพิวเตอร์แบบสาธารณะนะครับ เราสามารถเข้าสู่โหมดนี้นะครับ เพื่อป้องกันตัวระบบเนี่ยมันจะบันทึกข้อมูลของเราไว้ หรือเก็บข้อมูลของเราไว้ ถ้าเราเข้าโหมดนี้เขาก็จะไม่บันทึกนั่นเอง วิธีการใช้งานนะครับหนึ่งเลย ให้ไปคลิกที่จุด 3 จุด จากนั้นครับเลือกไปที่หน้าต่างที่ไม่ระบุตัวตนนะครับเนาะหรือในถ้าเป็นกรณีที่เราสามารถกดบนคีย์บอร์ดได้เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นฝั่ง Windows Linux นะครับ ใน Google Chrome OS เองเนี่ยนะครับ เราสามารถกดได้เลยครับ โดยการกดที่ Ctrl Shift N สามารถกดได้เลย ถ้าเป็นฝั่งระบบปฏิบัติการ Mac นะครับ เราสามารถกดตรงนี้ได้เลยครับ ตรง Command Shift แล้วก็ N เช่นเดียวกันนะครับ สามารถกดได้ทั้ง 2 รูปแบบนะครับสำหรับการเข้าโหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องของความปลอดภัยเนาะในกรณีที่เราเข้าสู่คอมพิวเตอร์แบบสาธารณะนะครับดังนั้นข้อนี้ตอบข้อไหนครับตอบข้อที่ 4 นั่นเองนะครับ ต่อมาครับ 107 ครับคอมพิวเตอร์ครับจะมีกฎเกณฑ์ตัวหนึ่งครับที่เอาไว้เป็นข้อกำหนดข้อกฎเกณฑ์เอาไว้รับส่งข้อมูลนะครับแล้วก็ตอบกลับข้อมูลกันที่เป็นมาตรฐานเดียวกัน เอาง่ายๆคือคอมพิวเตอร์เนี่ยเอาไว้สื่อสารกันนั่นเองนะครับถามว่าการสื่อสารกันตัวนี้หรือมาตรฐานตัวนี้ที่คอมพิวเตอร์เอาไว้สื่อสารกันบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยข้อกำหนดตัวนี้ครับเรียกว่าอะไรหนึ่งครับบอกว่าการรับรองผู้ใช้ 2 การเชื่อมต่อ 3 Network Protocol หรือ 4 ครับรูปแบบการโอนย้ายไฟล์ ข้อนี้ครับตอบไปได้เลยครับ ตอบข้อ 3 ครับ <coughs> เจอคำว่าโปรโตคอลตอบไปได้เลยครับโปรโตคอลคืออะไรครับ จริงๆแล้วถ้าเราเจอคำว่าโปรโตคอลเนี่ยให้เรารู้ทันทีเลยครับว่าเฮ้ยเขากำลังพูดถึงอะไรครับ พูดถึงมาตรฐาน ข้อกำหนดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นมาตรฐานเป็นวิธีการสื่อสารกันในเครือข่ายของคอมพิวเตอร์ ดังนั้นคอมพิวเตอร์เองเนี่ยจำเป็นจะต้องมีโปรโตคอลเดียวกันนะครับ เข้าใจตรงกันเพื่อที่จะสื่อสารกันได้ ทีนี้ตัวโปรโตคอลเองเนี่ยนะครับมันก็จะมีหลายประเภทขึ้นอยู่กับว่าการสื่อสารตรงนั้นเนี่ยเป็นการสื่อสารในลักษณะไหนรูปแบบไหนคิดออกไหมครับ ดังนั้น วัตถุประสงค์หลักของตัวโปรโตคอลเลยคือเน้นเป็นตัวกลางเป็นภาษากลางที่เอาไว้ให้คอมพิวเตอร์อย่างน้อย 2 เครื่องขึ้นไปเนี่ยติดต่อสื่อสารกันเข้าใจตรงกันได้นะครับมาดูกันนะครับ พูดถึงโปรโตคอลด้านความปลอดภัยของอีเมลนะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นอีเมลเนี่ยก็จะมี SMTP POP IMAP อะไรพวกนี้ครับ เป็นโปรโตคอลที่ใช้ในการรับและส่งข้อมูลของตัวอีเมลโดยเฉพาะนะครับตัวต่อมาครับถ้าเป็นเว็บไซต์ก็จะเป็น SSL SSH นะครับแล้วก็ SSTTP นะครับแล้วก็ HTTPS ซึ่งพวกนี้ก็เป็นโปรโตคอลที่เอาไว้สื่อสารกันบนเว็บไซต์นะครับสื่อสารกันยังไงก็คอมพิวเตอร์แหละนะครับกับเครื่องเซิร์ฟเวอร์แหละหรือคอมพิวเตอร์กับคอมพิวเตอร์เองนะครับก็เอาไว้สื่อสารกัน นะครับก็เอาไว้สื่อสารกันนะทีนี้โปรโตคอลต่อไปครับด้านความปลอดภัย VPN ตัวนี้ก็มีเหมือนกันก็มีหลายตัวซึ่งถามว่าเฮ้ยเราจะต้องมาจำทั้งหมดไหมอาจจะไม่ต้องทั้งหมดครับเอาตัวหลักๆเนาะบนเว็บตัวนี้ครับถ้าไม่มี S นะถ้าไม่มี S แสดงว่าไม่มีการเข้ารหัสความปลอดภัยนะครับแต่ว่าเป็นโปรโตคอลเหมือนกันนะครับถ้าไม่มี S นะเป็น HTTP เฉยๆถ้าไม่มี S ตัวต่อท้ายตัวนี้แสดงว่าไม่มีการเข้ารหัสแต่ถ้ามี S แสดงว่ามีการเข้ารหัสแค่นั้นเองนะครับพวกนี้เป็นอีเมลนะครับเป็นโปรโตคอลที่ใช้สื่อสารของอีเมลประมาณนี้นะครับเนาะ ต่อมาโปรโตคอลความปลอดภัยไร้สายเราจะเรียกเขาว่า WEP นะครับ Wireless Security Protocol นะตัวต่อมาครับโปรโตคอลการโทรศัพท์ผ่านอินเทอร์เน็ตเรียกว่า VoIP นะสำหรับตัวนี้ก็จะมีโปรโตคอลเช่น SIP นะครับหรือว่า S323 อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ยกตัวอย่างดังนั้นเราอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องรู้จักหรอกแต่เบื้องต้นเลยสิ่งที่เราจะต้องรู้จักคือเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเจอคำว่าโปรโตคอลต้องรู้ทันทีว่าเฮ้ยโปรโตคอลมันคืออะไรอ่ะเราต้องนึกออกได้ทันทีเลยว่าอ๋อโปรโตคอลคือมาตรฐานภาษากลาง ข้อกำหนดอะไรก็แล้วแต่ที่เอาไว้ให้คอมพิวเตอร์สื่อสารกัน มันจะสื่อสารกันผ่านช่องทางไหนอันนั้นก็จะเป็นเรื่องของโปรโตคอลย่อยอีกครั้งหนึ่งเช่นอีเมลหรอสื่อสารกันผ่านอีเมลก็จะมีโปรโตคอลอีเมลนะสื่อสารกันผ่านเว็บหรอโอเคมันก็จะมีโปรโตคอลของเว็บไซต์นะครับหรือสื่อสารกันผ่านทางอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นการถ่ายโอนไฟล์อาจจะเป็น FTP อะไรอย่างเงี้ยก็อันนั้นเราก็ต้องไปดูเพิ่มอีกครั้งหนึ่งว่าเฮ้ยเป็นการสื่อสารจุดไหนรูปแบบไหนลักษณะไหนนะครับอันนี้ก็จะมีลักษณะเฉพาะขึ้นไปอีกเนาะสำหรับข้อนี้ ข้อต่อมาครับ108 เว็บไซต์ใดครับที่สามารถตรวจสอบการกระทำความผิดบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตโดยใช้ชื่อบัญชีหมายเลขบัญชีหมายเลขพร้อมเพย์ข้อความหมายเลขโทรศัพท์ของผู้กระทำความผิดเนี่ยไปตรวจสอบได้ ข้อนี้ครับแสดงว่าเว็บไซต์เนี่ยมันจะต้องรวบรวมข้อมูลของคนที่กระทำความผิดไว้ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทางด้านบัญชีหมายเลขบัญชีหมายเลขพร้อมเพย์ข้อความหรือแม้กระทั่งเบอร์โทรศัพท์ เว็บนี้ก็น่าจะต้องรวบรวมไว้เยอะพอสมควรเราถึงจะสามารถไปตรวจสอบได้นะครับถามว่าเว็บไซต์นั้นคือเว็บไซต์อะไรเว็บไซต์ที่ว่านั้นมีอะไรบ้างมีฉลาดโอน .com มี thaipoliceonline.com นะครับมี mdes ccib.go.th เว็บไหนล่ะที่เราสามารถตรวจสอบได้ข้อนี้ขออนุญาตเฉลยไปก่อนเนาะข้อนี้ตอบข้อ1ครับเว็บไซต์ฉลาดโอน .com ครับชื่อโดเมนเป็นชื่อภาษาไทยเลยนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราสามารถจดชื่อโดเมนเป็นภาษาไทยได้แล้วนะครับโอเคทีนี้เนี่ย ตัวฉลาดโอน .com เนี่ยมันเป็นใครนะครับเขาทำหน้าที่อะไรเขาเอาข้อมูลมาจากไหนนะครับมาดูกันสำนักงานคณะกรรมการกระจายเสียง หรือกสทช.แล้วกันนะครับมันยาวกสทช.เนี่ยร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครกองกำกับการสืบสวนตำรวจนครบาล 8 ร่วมกับ การพัฒนาแบบเขาเรียกว่าอะไรอะต้นแบบเว็บไซต์นะครับที่ชื่อว่า ฉลาดโอนนะครับหรือถ้าเป็นไลน์ก็คือฉลาดโอนนั่นแหละ เพื่อเป็นแบบเหมือนเป็นช่องทางให้ประชาชนเนี่ยสามารถที่จะเอาข้อมูลที่เราสงสัยอาจจะเป็นข้อมูลบัญชีชื่อเบอร์โทรหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราสงสัยว่าเฮ้ยเขาเนี่ยเป็นบุคคลจริงๆไหมมีประวัติแบบว่าเฮ้ยมีประวัติ ฉ้อโกงไหมมีประวัติแบบโกงอะไรเราบ้างไหมอย่างเงี้ยเราก็สามารถเอาชื่อเอาข้อมูลเหล่านี้นะครับมาค้นที่เว็บฉลาดโอน .com หรือไปที่ LINE แอดได้นะครับเพื่อเป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งที่ เอาไว้ช่วยเหลือประชาชนนะครับให้สามารถตรวจสอบประวัติตรวจสอบตัวตนตรวจสอบอะไรก็แล้วแต่ตรวจสอบผู้ที่จะ มาขายของให้เราหรือเราต้องการจะโอนเงินไปให้เขาเนี่ยว่าเฮ้ยมันถูกต้องไหมโดยเราเนี่ยก็ยังคงกรณีที่เราโดนหลอกเองสมมติว่าเราแบบตรวจสอบแล้วไม่เจอแล้วบังเอิญเราก็อาจจะ เผลอโอนไปแล้วเราอาจจะโดนหลอกไปแล้วเราก็สามารถมาแจ้งเพิ่มเติมแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อเป็นฐานข้อมูลให้มันครอบคลุมมากยิ่งขึ้นนั่นเองแน่นอนครับว่าคนพวกนี้นะครับพวกที่จะมาโกงเราเนี่ยส่วนใหญ่พอบัญชีหนึ่งหรือชื่อหนึ่งเนี่ยมันถูกจับได้แล้วเนี่ยเขาก็อาจจะต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆถูกไหมตามปกติของคนที่จะโกงอ่ะเนี่ยมันก็ต้องหาช่องทางอื่นถูกไหมดังนั้นบัญชีใหม่ชื่อใหม่เบอร์โทรใหม่พร้อมเพย์ใหม่เนี่ยก็อาจจะเกิดขึ้นมาเรื่อยๆดังนั้นอีกช่องทางหนึ่งคือเราอ่ะถ้าเราโดนมาแล้วมันไม่มีข้อมูลในนั้นเราอาจจะต้องช่วยกันแจ้งเข้าไปนะครับเพื่ออัปเดตฐานข้อมูลเนี่ยให้มีความเป็นปัจจุบันแล้วก็มีข้อมูลใหม่มากยิ่งขึ้นเรื่อยๆเนาะดังนั้น ถ้าเป็นเรื่องของการตรวจสอบนะครับเว็บไซต์ที่ใช้ในการตรวจสอบชื่อบัญชีเลขบัญชีพร้อมเพย์ข้อความหรือหมายเลขโทรศัพท์สำหรับผู้ที่โกงแล้วกันบนโลกออนไลน์ที่โกงให้หลอกโอนเงินนู่นนี่นั่นเนี่ยสามารถไปตรวจสอบได้ที่เว็บฉลาดโอน .com นะครับสำหรับข้อนี้ <coughs> ต่อมาครับข้อใดครับไม่สามารถรองรับระบบการติดต่อสื่อสารทั้งภาพและเสียงได้ ข้อนี้นะครับปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราใช้แอปพลิเคชันหลายๆตัวเนี่ยบางอันเนี่ยก็อาจจะรองรับแค่ภาพบางอันก็จะรองรับแค่เสียงบางอันก็จะรองรับทั้งคู่เลยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับรูปแบบแอปพลิเคชันหรือรูปแบบการบริการของ แพลตฟอร์มนั้นๆนะครับแต่ข้อนี้เนี่ยนะครับเขาถามว่าข้อใดครับที่ไม่สามารถรองรับทั้งภาพและเสียงได้อาจจะรองรับแค่เสียงอาจจะรองรับแค่ภาพก็ได้นะครับมีอะไรบ้างเรามาดูกันมี Discord นะครับมีระบบ Zoom นะครับมีระบบ Clubhouse มี Line นะครับทีนี้ <coughs> ในบรรดาทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ข้อหนึ่งที่สามารถทำได้อย่างเดียวนั่นก็คือข้อ1ครับตัว Discord ขออภัยครับตัว Clubhouse ครับตัว Clubhouse ตัวนี้ครับจะรองรับได้แค่เสียงอย่างเดียวนะครับเอาง่ายๆเหมือนกับเป็นห้องประชุมห้องหนึ่งถ้าเราเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็จะเป็นผู้นั่งฟังผู้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นผ่านทางเสียงเท่านั้นนะครับจะไม่สามารถที่จะเปิด เป็นแบบ conference แบบมีวิดีโอได้นะครับเนาะทีนี้แล้วตัวแอปพลิเคชันอื่นๆล่ะมีการทำงานยังไงสามารถรองรับอะไรได้บ้างเดี๋ยวเรามาดูเพิ่มกันนิดนึงนะครับตัวที่1ครับ Discord เมื่อกี้นะครับ จริงๆ Discord เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่น่าสนใจมากเลยนะแล้วก็ค่อนข้างได้รับความนิยมแพร่หลายในบางวงการเท่านั้นนะครับแต่ด้วยตัวแอปพลิเคชันเองเนี่ยหรือระบบเองเนี่ยถือว่ามีความน่าสนใจแล้วก็ดีมากๆเลยแต่ว่ายังไม่ได้ถูกนำมาใช้งานแบบในด้านที่เป็นการทำงานอย่างจริงจังมากในแบบแพร่หลายนะครับยังคงเจาะกลุ่มอยู่ในบางกลุ่มที่รู้จักในบางกลุ่มที่นิยมเท่านั้นอยู่นะครับDiscord เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มการสื่อสารหลักนะครับเน้นการสื่อเสียงทั้งเสียงวิดีโอภาพหรือแม้กระทั่งไฟล์เห็นไหมครับว่ามันรองรับได้เยอะมากๆนะครับ ดังนั้นถ้าเรานำมาใช้ในเรื่องของการทำงานเราเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะเพราะมันรองรับการเก็บข้อมูลประเภทไฟล์ไว้ได้ด้วยนั่นเองนะครับรวมถึงมีระบบการตอบแชทอัตโนมัติหรือระบบบอทนะครับหุ่นยนต์ตอบแชทนั่นเองได้ด้วยนะตัวต่อมาครับ Zoom ตัวนี้ก็ค่อนข้างได้รับความนิยมแพร่หลายในหลากหลายวงการการทำงานเหมือนกันการศึกษานะครับแม้กระทั่งการทำงานเองก็ค่อนข้างนิยมนั่นก็คือเป็นระบบที่เอาไว้วิดีโอคอลกันแหละสื่อสารกันทั้งภาพนะครับเสียงนะครับ เราสามารถมีคุณสมบัติในการสร้างรหัส password อะไรต่างๆไว้ล่วงหน้าได้นะครับสร้างห้องไว้ล่วงหน้าได้โดยมี username นะครับ username ก็คือ meeting ID นั่นแหละก็คือเลขที่ห้องแล้วก็มี password ให้เข้าไปใช้งานได้รวมทั้งตัว ระบบ Zoom เองเนี่ยก็รองรับหลายแพลตฟอร์มนั่นคือทั้งสมาร์ทโฟนทั้งแท็บเล็ตแล้วก็ทั้งผ่าน ตัวเว็บเบราว์เซอร์ผ่านคอมพิวเตอร์ได้ด้วยนะครับอ่ะตัวถัดมานะครับ Clubhouse อันนี้ก็เป็นแพลตฟอร์มนะครับที่เอาไว้พูดคุยสื่อสารกันเหมือนกันล่ะนะครับ แต่ว่าทีเนี้ยก็จะเป็นชุมชนที่สื่อสารกันผ่านเสียงเป็นหลักนะครับ ก็จะไม่สามารถที่จะวิดีโอคอลได้หรืออะไรได้นะครับ ดังนั้นตัว Clubhouse เองนะครับก็จะรองรับประเภทเสียงนะครับ ตัวต่อมานะครับ Line แอปพลิเคชันที่คนไทยทุกคนแทบจะต้องมีแทบทุกคนจะต้องมีนะครับ Line นะครับ Line เป็นแอปพลิเคชันสื่อสารที่เข้ามามีผลกับชีวิตเราเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางด้านไหน ล้วนแต่ มี Line เข้ามาเกี่ยวข้อง จนบางครั้งแยกไม่ออกแล้วว่าจริงๆแล้ว Line มันเหมาะกับงานประเภทไหนกันแน่นะครับ แต่จริงๆ ตัว Line เองมันก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ โดยปัจจุบันเราอาจจะเคยเห็นโอ้ Line เนี่ยเข้ามามีบทบาทในการทำงานเรามากทั้งที่จริงๆตัวแอปพลิเคชัน Line มันอาจจะไม่ได้เหมาะกับการทำงานเลยก็ตามนะครับ แต่ว่าด้วยอะไรก็ไม่รู้แหละทำให้ Line ได้รับความนิยมขึ้นมามากๆสำหรับประเทศไทยนะครับ โดย Line ก็สามารถทำได้หลากหลายเหมือนกันนะครับ มีทั้งส่งข้อความภาพเสียงหรือว่าวิดีโอเองนะครับ เป็นทั้งเป็นกลุ่มหรือรายบุคคลก็ได้ประมาณนี้นะครับ แล้ว Line เองก็ <coughs> ออกฟีเจอร์ใหม่มาเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่ยุคแรกเนาะยุคแรกอาจจะแบบสร้างกลุ่มเฉยๆได้ข้อจำกัดแบบใส่ได้กี่คนนะอะไรเงี้ยจนปัจจุบันมี Line Open Chat มี Account Official Account มีนู่นนี่นั่นมีหลายอย่างเพิ่มขึ้นมานะครับดังนั้นไอ้ Line อีกตัวหนึ่งเนาะถ้าเราจะต้องไปดูแอปพลิเคชันเพิ่มลองดูคุณสมบัติตรงนี้เพิ่มว่าเฮ้ยมันมีปัจจุบันเนี่ยเฮ้ยมันมีฟังก์ชันอะไรบ้าง มันมีคุณสมบัติอะไรเพิ่มเติมใหม่ๆมาบ้างนะครับ ลองดูตัวนี้เพิ่มเติมนิดนึงเนาะว่าเอ้ยปัจจุบันที่มันรองรับอะไรเพิ่มบ้างแม้มี Line นะเอ้ย Line เนี่ยมีสติ๊กเกอร์นะมีธีมนะสติ๊กเกอร์สามารถเคลื่อนไหวได้ไหมมีเสียงได้ไหมนะครับหรือแม้กระทั่งในห้องแชทเนี่ยสามารถรองรับได้สูงสุดกี่คนนะครับถ้าเป็น Open Chat ล่ะรองรับได้เท่าไหร่ ถ้าเป็น Official Account หรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยเราลองคุณดูคุณสมบัติพวกนี้เพิ่มเติมด้วยก็ดีนะครับ <coughs> ข้อต่อมาครับ ระบบใดครับสามารถใช้ทดแทนการสื่อสารนะครับ <coughs> ผ่านทางวิทยุสื่อสารได้นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยวิทยุสื่อสารก็คือพวกวอพวกวิทยุนี่แหละวอกกี้ทอกกี้ทั่วๆไปนี่แหละนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าพูดถึงตัววิทยุสื่อสารเนี่ยเขาเป็นการสื่อสารในลักษณะไหนครับ เป็นลักษณะแบบ HARP ถูกไหม ถ้าเป็น HARP เนี่ยหมายความว่ายังไง HARP คือเป็นการสื่อสารแบบ 2 ทิศทางละแต่ว่า 2 ทิศทางนั้นจะต้องเป็นยังไงครับ 2 ทิศทาง แต่จะต้องเป็นยังไงครับ สลับการส่งไม่สามารถส่งพร้อมกันนะเลยนะ2ทิศทางก็จริงแต่ทั้ง2คนนี้จะต้องค่อยๆสลับกันไปสลับกันมาสลับกันส่ง จะไม่สามารถส่งปุ้มมาพร้อมกันเลยได้นะครับ อันนี้คือลักษณะของวิทยุสื่อสารที่เป็นแบบ HARP นั่นเองนะครับ ทีนี้ โอเค ทีนี้เรามาดูว่าแล้วข้อไหนล่ะที่มีรูปแบบการสื่อสารและลักษณะการสื่อสารเช่นเดียวกับวิทยุสื่อสารหรือที่เป็นแบบ half หรือ 2 ทิศทางสลับกัน โอเคหนึ่งเลยมี Solo Walkie Talkie 2 มี Team Speak มี Discord นะครับ มี Team Speak มี Skype มี Line มี Clubhouse มี Line เมื่อกี้เราพูดไปแล้วครับว่าเอ้ยเราตัด choice ก่อนนะ เราตัด choice ก่อน Line ครับ ทำไมถึงตัด Line ออกไป ก็เมื่อกี้เราบอกไปแล้วว่ามันรองรับวิดีโอนะวิดีโอคอลกัน ถ้าวิดีโอคอลกันได้ คุยกันได้แชทกันแบบเรียลไทม์ได้ นั่นหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่า มันไม่ใช่ละ มันไม่ใช่ half ละ มันเป็น full ละ ดังนั้นมันน่าจะไม่ใช่เป็นลักษณะของวิทยุสื่อสารแล้วเคลียร์ไหมประมาณนั้น Discord เองก็เหมือนเมื่อกี้ที่บอกไปว่าเฮ้ยมันรองรับทั้งหมดเลย เหมือนกันกับ Line เลย ดังนั้นไอ้ตัวเนี้ยนะครับก็ตัดทิ้งไปได้เลยก็น่าจะเป็น full เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเหลือแค่ 2 อันละนะครับเดี๋ยวตอบข้อ 1 ไปได้เลยนี่ครับ Zello แล้วก็ TeamSpeak 2 ตัวนี้คืออะไรคือแอปทำหน้าที่ยังไงมาดูกัน Zello Walkie Talkie จริงๆ มันก็คือเป็นแอปหนึ่งแหละที่ สามารถรับส่งวิทยุได้ โดยอาศัย Wi-Fi หรือ cellular ครับเป็นตัวส่ง เอาง่ายๆ คืออาศัยเน็ตนั่นแหละเป็นตัวส่ง ใช้เน็ตเป็นตัวส่งสัญญาณ แต่ทำหน้าที่เหมือนแบบเฮ้ยจำลองตัวเองเป็นเหมือนวิทยุอะที่จะต้องสลับกันส่ง แต่ว่าอาศัยคลื่นวิทยุนะครับในการรับส่ง โดยอาศัยคลื่นวิทยุที่ว่านั้นก็คือพวก Wi-Fi พวก cellular นะครับเป็นการโทรแบบระยะไกลได้นะครับ อาศัยหลักการเดียวกันกับการใช้อินเทอร์เน็ตทั่วๆไป แต่รูปแบบการใช้งานเหมือนกันกับวิทยุสื่อสาร ตัวต่อมาครับ TeamSpeak ตัวนี้ก็เป็นโปรแกรมพูดคุยสื่อสารผ่านทางอินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่เราอาจจะเจอในเรื่องของกลุ่มคนที่เล่นเกมแบบ multiplayer ที่จะต้องคุยกันตลอดนะครับ โดยตัว TeamSpeak เนี่ยก็จะเป็นการ Connect เพื่อนกลุ่มเพื่อนเนี่ยที่อยู่ในเกมเนี่ยให้มาอยู่ในกลุ่มการใช้เสียงตรงนี้นะครับ มันเอาง่ายๆทำไมต้องใช้เสียงก็การเล่นเกมอ่ะเนาะยังไงเราก็ต้องไปโฟกัสที่เกมอยู่แล้วนะครับแต่นั้นสิ่งที่เราจะคุยกันเราฟังแค่เสียงก็พอเราไม่จำเป็นจะต้องมาดูหน้ากันหรอกนะฮะเพราะยังไงเราก็โฟกัสอยู่ที่เกมอยู่แล้วถูกไหมประมาณนี้ดังนั้น 2 แอปเนี่ยครับเป็น 2 แอปที่มีลักษณะการทำงาน เช่นเดียวกับวิทยุสื่อสารคือเป็นแบบ half นั่นเองนะครับนะดังนั้นข้อนี้จึงตอบข้อ 1 ครับ โอเคครับมาดูข้อ 111 ต่อครับ ข้อนี้ถามว่าข้อใดครับ ไม่ใช่ประเภทของระบบเครือข่าย จริงๆไอ้ตัวระบบเครือข่ายเนี่ยเรารู้มาแล้วก่อนหน้านั้นถูกไหมครับว่าเฮ้ยมันมีประเภทอะไรบ้าง ถ้าใช้ลักษณะทางกายภาพเป็นตัวเป็นเกณฑ์ในการแบ่งเนี่ยเราก็จะแบ่งได้เป็นประเภทอะไรบ้างครับ มี PAN นะครับ มี LAN นะครับ มี MAN นะครับ แล้วก็มี WAN ถูกไหมพวกนี้ครับ คือการใช้ลักษณะทางกายภาพเป็นเกณฑ์ในการแบ่งเราก็จะสามารถแบ่งเป็นประเภทได้ประมาณนี้แหละ ดังนั้นเราก็สามารถตัด choice ไปได้เลยว่า 2 ตัวนี้มันอยู่ในประเภทนี้อยู่แล้วนะครับ2ตัวนี้คือ PAN กับ LAN เนี่ยเป็นอยู่แล้ว แต่ข้อนี้ โจทย์เขาต้องการว่าข้อใดครับไม่ใช่ประเภทของระบบเครือข่าย ซึ่งตัวนี้เราก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าเฮ้ยไอ้2ตัวที่เหลือคือ BAN หรือ BAN กับตัว DXCN เนี่ยตัวไหนไม่ใช่ ข้อนี้เดี๋ยวเฉลยไปเลย ตอบข้อ 4 ครับ ข้อ 4 ไม่ใช่นะครับ ตอบข้อนี้นะ ส่วนข้อ 1 ใช่มันเป็นยังไงไอ้ BAN เนี่ยมันคืออะไรครับ มันคือ Body Area Network ครับ หรือว่า BAN ถ้าเป็นแบบไร้สายเราอาจจะเรียกเขาว่าอะไรครับ Wireless Body Area Network นะครับ <coughs> ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่มีการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่อยู่ภายในร่างกายเรา ซึ่งอาจจะเป็นอะไรก็ได้ครับ เช่นหูฟังบลูทูธ นาฬิกาสมาร์ทวอทช์นะครับ หรืออาจจะเป็นส่วนอื่นๆที่ เราสามารถเอามาสวมใส่กับร่างกายเรา และต้องการจะ connect ให้เป็นเครือข่ายเดียวกันกับสมาร์ทโฟนเรากับแท็บเล็ตเราหรืออะไรเราก็แล้วแต่นะครับ โดยอาศัยอุปกรณ์ที่สามารถติดตั้งบนร่างกายเราเนี่ยแหละนะครับทำให้เกิดเป็นระบบเครือข่ายเกิดขึ้นมา นั่นเอง ตัวนี้เราเรียกว่า Body Area Network นั่นเอง ส่วนใหญ่เราอาจจะเคยอาจจะพบตามทางการแพทย์นะครับ หรือถ้าเป็นแบบทั่วๆไปก็มีขายแล้วนะครับ เยอะมากเลยในปัจจุบันนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวหนึ่งก็คือ PAN ครับ Personal Area Network ตัวนี้อาศัยหลักการของบลูทูธครับ เป็นการเชื่อมโยงอุปกรณ์รอบข้าง ไม่ใช่อุปกรณ์ที่ถูกติดตั้งบนตัวเราเหมือนกับตัวเมื่อกี้ ตัวเมื่อกี้เนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ที่ติดตั้งบนตัวเรา ถูกไหมแต่ตัวนี้นะครับจะเป็นอุปกรณ์ที่อยู่รอบๆตัวเราอาจจะเป็นโน้ตบุ๊กแท็บเล็ตนะครับiPad หรือว่าจะเป็นแล็ปท็อปหรือว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนปรินเตอร์อะไรก็แล้วแต่เอามาเชื่อมเข้าด้วยกัน โดยอาศัยหลักการของบลูทูธนะครับดังนั้นทั้ง2ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะที่ใกล้เหมือนกันแต่ถามว่า 2 ตัวนี้อันไหนมีการเชื่อมต่อที่มีระยะใกล้มากกว่ากันก็ต้องเป็น BAN ถูกไหมครับ BAN นะครับ BAN เพราะว่าเป็นการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่อยู่ภายในร่างกายเรา แต่ถ้าเป็น PAN เนี่ยเป็นการเชื่อมต่อ เขาเรียกว่าอุปกรณ์ที่อยู่รอบตัวเราใกล้ๆระยะใกล้ๆอาจจะไม่เกินไม่ถึง 1 เมตรด้วยซ้ำนะครับไม่ต้องถึง 10 เมตรหรอกนะประมาณนี้นะครับก็จะเหมาะสมกว่า นอกจากนั้นครับมันก็ยังมีอีกชื่อหนึ่งอีกหลายชื่อแหละนะครับSAN นะครับหรือว่า NAS พวกนี้ที่มี ASAS อะไรพวกนี้ลงท้ายมีเยอะมากนะSAN ครับ SAN หรือ Storage Area Network จริงๆตัวนี้ มันก็เป็น ระบบ network หนึ่งที่ อาศัย ใช้ในการจัดเก็บข้อมูลโดยเฉพาะให้เรานึกถึงว่าถ้าเราต้องการจะใช้พวก Google Drive อ่ะปกติแล้วเนี่ยถ้าเราใช้ Google Drive ใช่ไหมเราก็จะ เอาไฟล์ขึ้นไปเก็บไว้บน Google Drive บน Cloud ใช่ไหมแต่ว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราบอกว่าเอาไว้บน Cloud บนก้อนเมฆอะไรก็จริง แต่ว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราแค่เอาไฟล์งานของเราเนี่ยไปฝากไว้ที่เครื่องคอมพิวเตอร์หรือเซิร์ฟเวอร์ของ Google เท่านั้น หลังจากนั้นไอ้ตัว Google เนี่ยหรือเครื่องคอมพิวเตอร์ของ Google เนี่ยก็จะต้องออนไลน์ตลอดเวลาเพื่อ standby ให้เราสามารถเข้าไปใช้งานตอนไหนก็ได้ โหลดลงมาใช้งานตอนไหนก็ได้ หลักการเดียวกัน เพียงแต่ว่าตัวเนี้ย เรา สร้างขึ้นมาเอง เราเป็นเจ้าของ หน่วยจัดเก็บนั้นเอง เราไม่ต้องไปซื้อบริการจาก Google ไม่ต้องไปซื้อบริการจาก iCloud ของ Apple ไม่ต้องไปซื้อบริการจาก Dropbox เราสร้างขึ้นมาเองเลย นั่นก็คือสร้าง Storage Area Network ขึ้นมาเองเลย เพื่ออะไร เพื่อใช้ในการ บันทึกและจัดเก็บข้อมูลเข้าไปที่เครื่องเซิร์ฟเวอร์ของเราเอง เราใช้อยู่คนเดียว เราสร้างขึ้นมาเอง ใช้งานคนเดียว ใช้ทุกอย่างเลย สามารถทำได้หมดเลย แต่ว่าที่สำคัญเครื่องนี้จะต้องออนไลน์แล้วก็standby ให้เราสามารถดาวน์โหลดข้อมูล หรืออัปโหลดข้อมูลได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงเช่นเดียวกันนะครับ ส่วน NAS ครับ Network Attachment Storage ตัวนี้มันก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการบันทึกข้อมูลเช่นเดียวกันกับตัว SAN นั่นแหละ อาจจะเมื่อกี้ SAN คือระบบใช่ไหมครับ เป็น Network แต่ตัวนี้คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดเก็บ เอาง่ายๆมันคือตัวหนึ่งที่เป็นเหมือนฮาร์ดดิสก์แต่ว่าฮาร์ดดิสก์ตัวนี้สามารถออนไลน์ได้ สามารถเอางานมาเก็บได้ สามารถเอาเอกสารมาเก็บได้ สามารถเอารูปภาพมาเก็บได้ จำลองตัวเองเป็นเหมือนอะไรครับ เหมือนไฟล์เซิร์ฟเวอร์นั่นเองที่คอยรับข้อมูล คอยอัปโหลดข้อมูล คอย standby รอให้ผู้ใช้เนี่ยมาเอาข้อมูลจากเขาเนี่ยไปใช้ได้ตลอดเวลานั่นเองนะครับ โอเค ข้อต่อมานะครับ หากต้องการบันทึกไฟล์นะครับ หากต้องการบันทึกไฟล์เอกสารไฟล์เดิมทับ เออไม่ใช่ทับครับ สร้างเป็นอะไรครับ เป็นไฟล์ใหม่ ข้อนี้มันจะมีรูปแบบการบันทึกเนี่ยปกติเลย ทั้ง 3 โปรแกรมเลยนะ Word PowerPoint Excel การบันทึกไฟล์งานเนี่ยก็สามารถทำได้หลากหลายวิธีครับ ไม่ว่าจะเป็นการกดปุ่มที่คีย์บอร์ดครับ Ctrl S หรือไปที่ไฟล์แล้วเลือกคำสั่ง Save เลือกคำสั่ง Save As เลือกตัวไหนก็ได้นะครับหนึ่งเลยกดปุ่ม Save As ได้ เอ้ย Ctrl S ได้ 2 นะครับ ไปที่ไฟล์แล้วเลือกไปที่ Save เป็นวิธีที่ 2 ได้เหมือนกันคือการบันทึกเฉยๆ 3 ไปที่ไฟล์แล้วเลือกไปที่ไหนครับ Save as หรือบันทึกเป็นวิธีที่ 3 จะใช้วิธีไหนก็ได้ทั้ง 3 วิธีนี้คือการ บันทึกไฟล์ แต่ทั้ง 3 วิธีนี้ให้ผลลัพธ์ที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับ ให้ผลลัพธ์ที่ไม่เหมือนกันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่ตัว Save as ก่อน ตัว Save as เนี่ยใช้กรณีไหน ใช้กรณีที่ 1 ครับ เมื่อทำงานเสร็จแล้วต้องการเปลี่ยนชื่อไฟล์งาน เราต้องไปเลือกที่ Save as 2 ต้องการเปลี่ยนตำแหน่งที่อยู่ในการจัดเก็บไฟล์ ให้ไปเลือกที่ Save as 3 ต้องการเปลี่ยนอะไรครับ เปลี่ยนชนิดของไฟล์ ให้ไปเลือกที่ Save as ดังนั้นโดยสรุปแล้วครับ ถ้าเราต้องการจะ Save as 1 เราต้องเป็นกรณีที่เปลี่ยนชื่องาน 2 เปลี่ยนตำแหน่งในการจัดเก็บ เช่น เราอาจจะเก็บไว้ไหน D อยู่ เราจะเปลี่ยนไปได C อย่างเงี้ย หรือ 3 เปลี่ยนชนิดของไฟล์จากที่บันทึกเป็น <coughs> ไฟล์อะไรนะ ไฟล์ Word นะครับ เราอาจจะบันทึกเป็น PDF ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ต้องไปที่ Save as เช่นเดียวกัน การบันทึกอย่างเงี้ยจะเกิดเป็นไฟล์งานขึ้นมาใหม่นะครับ 1 ไฟล์กับไฟล์เดิมอีกไฟล์หนึ่งรวมเป็น 2 ไฟล์ ประมาณนี้นะครับ เกิดเป็น 2 ไฟล์ ส่วนการเซฟเฉยๆ ตัวนี้ครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเรามักจะใช้ในการบันทึกครั้งที่ 1 ครั้งแรกเลย เปิดไฟล์ขึ้นมาใหม่ยังไม่เคยบันทึกเลย เรากดไปที่เซฟเฉยๆได้นะครับ มันก็จะให้เราเลือก พื้นที่ในการจัดเก็บตั้งชื่อไฟล์อะไรปกติละหรือกรณีที่ต้องการอะไรครับต้องการบันทึกอะไรครับทับ ไฟล์ เดิมเราสามารถไปที่ save เฉยๆได้การ save เฉยๆเป็นการบันทึกทับไปที่ไฟล์งานเดิมนั่นแหละเนาะดังนั้นโดยสรุปแล้วครับข้อนี้เขาต้องการอะไรครับ บันทึกเป็นไฟล์ใหม่ไฟล์ใหม่ในที่นี้เขาอาจจะต้องการอะไรครับตั้งชื่อใหม่และต้องเกิดเป็น2ไฟล์เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อไหนเอ่ยตอบข้อ2ครับเลือกไปที่บันทึกเป็นซึ่งมันก็คืออะไรครับมันก็คือ save as นั่นเองนะครับตอบข้อ2นะครับ อ่ะข้อที่113ครับในการแบ่งเค้าโครงของกระดาษเป็น2ส่วนหรือมากกว่าต้องใช้คำสั่งใดโอเคข้อนี้ครับในการแบ่งกระดาษเนี่ยปกติแล้วกระดาษที่เราเปิดหน้าจอขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีอยู่แล้ว1ส่วนละถ้าเราต้องการแบ่งเป็นคอลัมน์เท่าๆกันเนี่ยหลายๆส่วนเราจะต้องเลือกข้อไหนมี จดหมายหรืออะไรครับ mailing ครับแทรกหรือว่า insert นะครับคอลัมน์นะครับ ตัวต่อมาเส้นขอบก็คือ page layout นะครับ page layout บางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่ค่อยเห็นคำว่า page layout เลยในเวอร์ชันใหม่ๆมันเปลี่ยนไปแค่คำว่า layout เฉยๆซึ่งเราอาจจะเจอคำไหนก็ได้นะสองคำนี้คือคำที่มีความหมายเดียวกันอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูก่อนการแบ่งหน้ากระดาษการแบ่งครึ่งหน้ากระดาษบางทีมันก็ไม่ได้แบ่งครึ่งหรอก มันแบ่งมากกว่า1ส่วนได้นะครับ3ส่วนได้4ส่วนได้5ส่วนได้ได้หมดเลยวิธีการทำยังไง อันดับแรกเลยไปที่แถบ Page Layout เค้าโครงกระดาษหรือในเวอร์ชันใหม่ๆเนาะมันจะใช้แค่คำว่าอะไรครับใช้แค่คำว่า layout เฉยๆมันคืออันเดียวกันโอเคไหมมันคืออันเดียวกันจากนั้นไปที่ไหนต่อครับเลือกไปที่คอลัมน์ ซึ่งมันก็จะมีคอลัมน์ให้เราเลือกอาจจะเป็น2คอลัมน์3คอลัมน์4คอลัมน์แล้วแต่เราจะเลือกว่างานของเราต้องการกี่คอลัมน์แต่ถ้าเราต้องการมากกว่านั้นหรือไม่มีจำนวนที่มันเซตไว้ให้พอดีหรือตรงใจเราเนี่ยเราก็มาเลือกตรงนี้ครับ more column ตัวนี้ครับคือคอลัมน์เพิ่มเติมกรณีที่ต้องการนะครับที่ต้องการมากนะฮะ มากกว่าที่เขาเซตไว้ให้เราก็มาเลือกตรงนี้ได้ครับ more column นะเลือกตรงนี้ได้เลยสามารถเลือกได้เลยนะจากนั้นถ้าเราเลือกไปที่ more column เนี่ยเราจะต้องระบุจำนวนคอลัมน์หรือจำนวนหน้าที่ต้องการแบ่งในช่องไหนครับในช่อง number of column ตรงนี้ครับระบุลงไปจากนั้นมันจะมี หน้าต่างขึ้นมาให้เราระบุเนาะพอระบุเสร็จแล้วในกรณีที่เฮ้ยเราไม่ต้องการเส้นขีดระหว่างคอลัมน์ก็ไม่ต้องติ๊กแต่ถ้าเราต้องการเส้นขีดระหว่างคอลัมน์ตรงนี้ให้เลือกไปที่ไหน line between นะครับ line between ตัวนี้คือการแบ่งมีเส้นแบ่งระหว่างคอลัมน์1คอลัมน์2คอลัมน์3คอลัมน์4นะครับมีเส้นแบ่งถ้าไม่ต้องการก็ไม่ต้องติ๊กครับถ้าไม่ติ๊กมันก็จะไม่ขึ้นเส้นแบ่งคอลัมน์นั่นเองนะครับดังนั้นข้อนี้ครับเขาถามว่าอะไรครับเขาถามว่าในการแบ่งเค้าโครงหน้ากระดาษออกเป็น2ส่วนหรืออะไรครับหรือมากกว่าต้องใช้คำสั่งใดมีจดหมาย insert คอลัมน์เส้นแบ่งข้อนี้ต้องไปที่ไหนครับไปที่คอลัมน์นะครับบางคนบอกว่าเอ้า แล้วข้อ 4 ผิดตรงไหน เส้นขอบหน้ากระดาษ จริงๆไอ้เส้นขอบหน้ากระดาษตัวนี้นะครับ มันอยู่ใน layout ก็จริง แต่มันจะต้องลึกเข้าไปอีก หมายความว่า มันอยู่ในส่วนนี้แหละ ส่วนเดียวกัน อันนี้ก็อยู่ในส่วนนี้เหมือนกัน แต่ว่าไอ้เส้นขอบหน้ากระดาษตัวนี้เขาหมายถึงคำว่านี้ครับ page นะครับ page border ครับ ตัวนี้นะ page border ตัวนี้คือเส้นกรอบของแผ่นกระดาษนะครับ ไม่ใช่ตัว page layout นะครับนะดังนั้นข้อ 113 ตอบข้อ 3 นะครับ